เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผม Coolerist จาก Joystick และวิดีโอ gameplay ของ Evolve นะครับ วิดีโอตัวนี้เป็นวิดีโอที่อัดขึ้นใหม่หลังจากที่ผมทำวิดีโอตัวที่ มีชื่อว่าทำไม Evolve Stage 2 ถึงไม่มาคอนโซลนะครับทำไมถึงไม่ลงคอนโซลนะครับ ก็ด้วยความคิดถึงนะฮะก็เลย ในเมื่อมันไม่มาคอนโซล แล้วผมก็ยังไม่มีทางออกทางอื่น เพราะฉะนั้นก็คงจะต้องทำคอนเทนต์โดยรวมๆเนี่ย กับ เนื้อหาเกมแบบเก่าไปก่อน ซึ่งต่อไปเนี่ยผมจะใช้ชื่อเรียกมันตามที่สตูดิโอทีมสร้างเขาตั้งใจจะเรียกนะครับ เขาตั้งใจจะเรียก Evolve เวอร์ชันเก่าว่า Evolve Legacy หรือ Legacy Evolve ก็คือเหมือนแบบ Evolve ยุคก่อน Evolve โบราณอะไรก็แล้วแต่ว่างั้น ก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามีหลายๆคอมเมนต์ ในวิดีโอตัวที่แล้วนะฮะแจ้งผมมาว่าเฮ้ยพี่คอนเซปต์มันก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรขนาดนั้น วิธีการเล่นโดย พื้นฐานทั่วไปมันก็ยังคล้ายๆเดิมอะไรอย่างนี้เป็นต้นก็ ดีครับ ถ้าอย่างนั้นผมก็ยังสามารถที่จะทำวิดีโอแนะนำตัวละครหรือแนะนำรูปแบบวิธีการเล่นได้ โดยที่มันก็ไม่ได้ผิดเพี้ยนอะไรไปจาก สถานการณ์ของเกมในปัจจุบันมากนัก โดยอันนี้ผมทำเป็นวิดีโอ 2 ตอนต่อกันนะ เล่นเป็น monster 2 ตัว ฆ่าเวลาไปก่อน ก่อนที่ผมจะคิดว่า เอ๊ะผมจะเริ่มทำตัวละครอะไรยังไง แนะนำประเภทไหนก่อนดีนะฮะ ในแมตช์นี้เป็นแมตช์ game hunt นะฮะผมเล่นกับคนแล้วผมมาพากย์ซ้ำทีหลังนะครับแมตช์นี้ผมเล่นเป็นกอร์กอนนะครับใน skin กอร์กอนโซล่านะครับ สู้กับคนนี่เริ่มต้นมาก็ออก หาอะไรกินไปเรื่อยเปื่อย นี่ยังไม่เกิดการปะทะกันเลยนะ กินจนใกล้จะ evolve แล้วนะครับ นี่ครับก็พร้อม evolve แล้ว นะฮะเหลือแต่ไปหาที่เหมาะๆ ซึ่งก็น่าจะเป็นตรงนี้นะครับ เพราะว่าดมดูรอบๆตัวแล้ว ศัตรูยัง hunter ยังไม่มีใครตามทัน evolve เลย ทีมที่ผมเจอนี่รู้สึกว่าจะเลเวลไม่ค่อยเยอะอ่ะนี่ผมอัพ skill Web Snare 2 Acid Spit 1 Spider Trap 2 แล้วก็ Mimic 1 นะฮะ Mimic เป็น skill ที่ยังไงก็ใช้ยากอยู่ดีอ่ะแล้วนี่ผมดมกลิ่น เจอ hunter หลงฝูงหนึ่งคนครับ ไม่รู้คลาสอะไรไม่รู้ใครนะ แต่เลือดไม่เต็มครับ แล้วอยู่คนเดียวด้วยครับ ผมแปลกใจมาก ยังลังเลอ่ะดมซ้ำอ่ะมีใครอยู่ใกล้ๆไหม เห็นว่ามีตามมาครับ แต่ เปิดฉากบุกก่อนได้เปรียบ รู้สึกจะเป็น support ครับเท็กซัสจันแฮง โดน Acid Spit โดนแมงมุมตามไปแล้วเขาหายตัวหนีแล้วผมตะปบลูกนี้ไม่โดนแล้วหาไม่เจอ เนี่ย skill การหายตัวของ support เนี่ยใน Evolve Stage 2 ถูกเอาออกไปครับเพราะมันลำบาก สำหรับผู้เล่นหน้าใหม่ในการที่จะตามหา hunter ที่หายตัวครับ ขนาดเล่นมันเยอะๆ อย่างผมยัง ไม่เจอเลยนี่พอดีว่าเพื่อนโดนโจมตีใกล้ตายเขาเลยต้องออกมานะฮะซึ่งเหลือเลือดนิดเดียวเพราะหมอตามมาไม่ทันเมื่อหมอตามมาไม่ทันก็เรียบร้อยครับโดนล้ม down ลงไปแอสเซลอยู่คนเดียวก็โดน down ไปครับยังไม่ทัน Mimic ระเบิดใส่เลยตายแล้วต้องเอาล้มแล้วต้องเอาให้สุดครับต้องเอาให้ตายครับตอนนี้ซ้ำด้วยบ่อน้ำกรดแล้วก็กินผมกะจะกินให้ศพหายไปแต่กินไม่ทันครับ Trapper ตามมาทันแล้วก็หมอตามมาทันซึ่งหมอในแมตช์นี้เป็นลาซารัสด้วยนะนี่ผมมี hunter 2ศพอยู่นอนติดกันถ้าตราบใดที่ศพยังไม่เน่าลาซารัสยังคงร้ายอยู่แล้วเขาเตรียมเข้ามาชุบแล้วชุบได้แล้วด้วยชุบขึ้นมาแล้วโดนแมงมุมจับไปเรียบร้อยครับ down ปลุกแอสซอลขึ้นมาได้ฮะเป็นมาคอฟนะครับแต่ support ยังนอนอยู่แล้วผมระเบิดลูกนี้เรียบร้อย Trapper ครับเหลือแอสซอลคนเดียวพลิกเกมมากๆตอนนี้แอสซอลจนมุมไม่เหลือเพื่อนในทีมคอยช่วยเหลือแล้วนะครับพยายามจะมาปลุกลาซารัสไม่สำเร็จเพราะผมแคมป์ศพอยู่และตายเรียบร้อยจบเกมเร็วมาก นะครับ ไม่ได้โชว์ความเป็นกอร์กอนเท่าไหร่เลยจริงๆกอร์กอนเป็น monster ที่เทคนิคแพรวๆค่อนข้างเยอะแต่ใช้ยากนะครับแล้วก็ต่อสู้ซึ่งหน้าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยไว้ว่าถ้าผมได้ทำวิดีโอเกี่ยวกับกอร์กอนผมจะมานำเสนอให้ฟังเท่าที่ผมรู้นะทีละอย่างสองอย่างแล้วกันเพราะผมก็ไม่ใช่คนที่เล่นกอร์กอนแบบเนียนมากๆหรอกก็พอเล่นได้เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ เจอทีมเก่งๆก็ตายอยู่บ่อยๆนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูแมตช์ต่อไปกันแมตช์ที่ต่อไปแมตช์ที่2เนี่ยเป็นแมตช์ arena นะครับ ตัดเข้ามาฉับเลย เริ่มต้นเลยทันทีบู๊เลยผมเล่นเป็นคลาเคนนะเป็นตัว monster ที่ผม มั่นใจที่สุดไม่ได้ชอบที่สุดไม่ได้ถนัดที่สุดแต่ก็น่าจะมั่นใจที่สุดเวลาเล่น นี่เริ่มเปิดด้วย Lightning Strike แล้วเขาหายตัวหนีแต่ผมช็อตไฟฟ้าเลยทันที แล้วเขาหนีไปยังเห็นอยู่ครับมีโอเรียออบิทัลมาด้วยยังมีคนเหลือเลือดน้อยคนเหลือเลือดน้อยต้องซ้ำและก็โดนครับคนนี้น่าจะเป็น Trapper down ไปแล้วอย่างรวดเร็วฮะหนึ่งรอบซ้ำศพมีเดซี่จะมา ใน medic ในเกมเป็นลาซารัสอีกแล้วครับตัวป่วนเนี่ยผมก็สู้ลาซารัสไม่ค่อยเก่งนี่ Aftershock ลงมานะฮะโดนแต่ยังไม่ตายครับ นี่กลายเป็นศพแล้วครับโอ้แต่กินไม่ทันนะ กลายเป็นศพก็ต้องแคมป์ศพเพราะเราไม่รู้ลาซารัสอยู่ที่ไหนลาซารัสน่าจะกำลังหายตัวมาแล้วแล้วผมก็รออยู่นี่ยังยิงอยู่นะเอาแต่ลาซารัสชุบขึ้นมาตอนไหนไม่รู้ นี่ลาซารัสคนนี้ยังใจร้อนนะครับเพราะผมเคยเจอลาซารัสที่เก่งมากๆแล้วเขาใจเย็นมากอ่ะเขารอจังหวะแบบสุดๆอ่ะรอจนผมโดนยำมันเยอะแล้วอ่ะเลือดเสียหายเยอะมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาถึงค่อยมาชุบนี่ผมยังเสียหายไม่เยอะนะฮะ armor ลดไปแค่ครึ่งเดียวยังเหลืออีกครึ่ง และมีคนบาดเจ็บอยู่ก็ซ้ำต่อไปแต่ผมเลือกไปเห็นลาซารัสก่อนและเป็นจังหวะที่ต้องเอาให้ตายครับ Aftershock ไปเหลือเลือดนิดเดียวตะปบลูกนี้จะโดนหรือเปล่า ไม่โดนหนีออกไปได้ Vortex ตามแล้วก็ Lightning Strike ตามลูกนี้ เขาหายตัวหนีแต่ไม่ทันครับเขา down ไปก่อนนะสังเกตเพราะหลอด Energy มันขึ้นมานะครับว่าผมได้2ช่องนั่นหมายความว่าผม down Hunter สำเร็จและ down คนที่พยายามมาชุบคนที่2ได้เรียบร้อยไม่แน่ใจว่าเป็นเดซี่หรือเปล่า2ศพอยู่เคียงคู่กันรักกันมาก Lightning Strike ซ้ำไปเลย Medic ตายเรียบร้อยครับอย่างนี้ใครชุบไม่ได้แล้วสบายครับแมตช์นี้ค่อนข้างแน่นอนนะ แม้ armor จะหมดแต่โจมตีเข้าเลือดน้อยมากนะเอานี่หมาเดซี่ครับไปปลุกตัว support ขึ้นมา support ถือว่าเป็นตัวที่จัดการยากอันดับรองลงไปเลยส่วนใหญ่ support จะยอมเอาชีวิตตัวเองเข้าแลกเพื่อรักษาชีวิตหมอไว้นะเขาจะทำทุกอย่างที่จะรักษาชีวิตหมอครับนี้เอา support น่าจะ down ลงไป Trapper down ลงไปน่าจะเหลือ Assault คนเดียว เอาให้ตายเอาให้ตาย Assault ตามมาปลุกน่าจะปลุก support หรือเปล่า support ลุกขึ้นมาแล้วแล้วเรียก Orbital ด้วยฮะแต่มีคน down ไปเมื่อสักครู่ไม่รู้ใครนะน่าจะเป็น support หรือเปล่าหรือเป็น Assault อ่อนนี่เก็บได้จนเหลือแค่เดซี่ครับ เรียบร้อยครับเจ้าหมาน้อยช่วยอะไรทีมไม่ได้มากเมื่ออยู่ตัวคนเดียว ครับผมซะจบไป Vortex และ Lightning Strike ซ้ำผมเป็นคนยิง Vortex ไม่แม่นแหละยอมรับสารภาพกันตรงนี้เลยตรงๆชนะก่อน 1-0 และไปต่อกันในแมตช์ที่2โพลาเดนนะฮะ ก็สำหรับใครที่อยากดู เนื้อหาเกี่ยวกับอะไรของ Evolve นะครับข้อมูลอะไรของ Evolve นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Legacy หรือจะเป็นตัว Stage 2 นะครับก็ ทิ้งข้อความไว้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมจะมาไล่อ่านดูแล้วก็จะพยายามทำตามนั้นนะจะไปหาข้อมูลมาให้นะฮะอยากรู้อะไรก่อนหลังอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับผมก็จะทำของผมไปเรื่อยๆแล้วแหละถ้ามีใครที่ request อะไรมากเป็นพิเศษอะไรเป็นพิเศษก็จะได้จัดขึ้นมาก่อนนี้เริ่มเปิดเกมใหม่แล้วนี่มาตามล่าลาซาลัสเหมือนเดิมอยู่กันเป็นกระจุกแบบนี้คาเคนชอบครับ เวลาสู้กับคาเคนนี่พยายามหลีกเลี่ยงกันเป็นกระจุกเพราะ skill ของคาเคนเนี่ยตีเป็นหมู่ทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะ Aftershock ซึ่งแรงมาก Lightning Strike ซึ่งแรงมากโอ้นี่ยังหลบ Lightning Strike ไปได้โดน Banshee Mine แล้ว Vortex ตามจะโดนไหม มีหลบเข้ามาในนี้แต่โดนผมตี มี shield ครับเวลาหมอหายตัวครับแทงทั้งหลายฮะอย่ากางโล่ใส่ฮะเพราะ monster รู้หมดนะครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับ นี่ผมคลาดกับตัว Medic เรียบร้อยแต่ support ตายครับแล้ว Medic เดี๋ยวจะต้องมาครับไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่เพราะมันเป็นหน้าที่ของลาซารัส คือทุกคนรู้ว่าต้องมาแน่ผมก็ยืนเฝ้าไว้ จะตายไหมตาย ตายจริงฮะแต่ชุบได้ฮะ แล้วพอตายไปแล้วลำบากกว่าเดิมอีกเพราะมองไม่เห็นศพแล้ว เดี๋ยวนี้มาเดี๋ยวจะมีเสียง นี่ผมยังยืนค่อมศพอยู่พยายามจะกินกินไม่ทันนะศพยังไม่หายไปนะครับกินต้องกินให้ได้2คำเนี่ยกินไม่สำเร็จครับ ก็ไม่เป็นไรฮะถ้ากินไม่สำเร็จก็ต้องหลบฮะแต่ผมยังเสียเจ็บไม่หนักเลยนะฮะ armor ยังไม่ทะลุเลย เอามีคนใกล้ตาย1คนตามก่อน เอานี่มาเจอลาซารัสอยู่นี่เองฮะ ลาซารัสอยู่นี่หลบ Aftershock ผมออกจากโซนไม่ได้ Vortex ซ้ำทางแคบแบบนี้ฮะโอ้โหสบายมาก ตามไปไหนสายฟ้าฟาดเรียบร้อยลงไปกองครับ ต่อไปจะเป็นใครฮะต้องเอาลาซารัสให้ตายก่อนนะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเป็นเรื่องสำคัญที่สุดโอ้ช็อตโดน <laughs> ทัปเปอร์ที่พยายามจะไปชุบเดซี่ด้วยโดนแม็กกี้ที่ไปชุบเดซี่นะครับเหลือซอคนเดียวเรียบร้อยครับถ้าผมได้ก็จบครับ เก็บชัยครับเหมือนเดิม
Monster wins.
ก็อันนี้เป็นแมตช์ ฝึกฝีมืออะไรหรือฟื้นความหลังเพราะว่าไม่ได้เล่นนานนะฮะมือก็ตกไปพอสมควรนะฮะก็ไว้ติดตามวิดีโอตอนใหม่ๆในคราวหน้าวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe และแชร์อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะฮะแล้วไว้พบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ